เรามีประชากรผู้สูงอายุก็คือ 60 ปีขึ้นไป มากกว่า 20% ของประชากรทั้งประเทศ ภาครัฐหรือภาคส่วนต่างๆเอง มีการวางแผนการทำงานต่างๆ เพื่อมารองรับประชากรผู้สูงอายุมากขึ้น Rocket Media Lab และสสส.จึงได้จัดทำการศึกษาชุดนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะดูว่าพื้นที่ไหนในประเทศไทยบ้างที่มีความเปราะบางต่อผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ด้านเศรษฐกิจ และด้านที่อยู่อาศัย ในการทำงานครั้งนี้นะครับ เราใช้หลักที่เรียกว่า normalization and scaling วิธีการทำงานก็คือว่าเราจะนำข้อมูลจากดัชนีต่างๆ มาเรียงลำดับแล้วก็ให้คะแนน ซึ่งคะแนนมากหมายถึงความเปราะบางต่ำ ในขณะที่คะแนนน้อยหมายถึงความเปราะบางสูง เรื่องสุขภาพเราแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อหลักก็คือสุขภาพกายและก็สุขภาพจิต ในส่วนของสุขภาพกายนะครับ ตัว indicator แรกที่เราใช้ก็คือจำนวนโรคไม่ติดต่อ 5 โรคด้วยกัน ก็คือโรคเบาหวาน โรคถุงลมโป่งพอง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคความดันโลหิต และโรคทางเดินหายใจ นอกจากนี้นะครับเรายังใช้ข้อมูลทรัพยากรสาธารณสุขในรายจังหวัดด้วยไม่ว่าจะเป็นจำนวนอายุรแพทย์จำนวนพยาบาลและจำนวนเตียงเป็นรายจังหวัด ภาคเหนือกลายเป็นภาคที่มีความเปราะบางสูงสุดต่อประชากรผู้สูงอายุในด้านสุขภาพกายนะครับ ซึ่งก็แปรผันตรงกับการที่ภาคเหนือเป็นภาคที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุสูงที่สุดในประเทศไทย ภาคตะวันออกนะครับเป็นภาคที่มีความเปราะบางต่ำที่สุดในด้านสุขภาพกายต่อผู้สูงอายุ ผลที่ออกมาก็คือว่าภาคเหนือเช่นเคยครับยังเป็นภาคที่มีความเปราะบางสูงสุด ผลที่เปลี่ยนไปก็คือในขณะที่ภาคที่มีความเปราะบางต่ำสุดในเรื่องสุขภาพจิตต่อผู้สูงอายุก็คือภาคใต้ครับ สิ่งที่เราได้ก็คือว่าภาคเหนือเป็นภาคที่มีความเปราะบางสูงสุดในด้านสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตต่อผู้สูงอายุ ในขณะที่ภาคใต้นะครับเป็นภาคที่มีความเปราะบางต่ำที่สุด ภาคที่มีความเปราะบางในด้านเศรษฐกิจต่อผู้สูงอายุสูงที่สุดก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะเดียวกันนะครับ ภาคตะวันออกเป็นภาคที่มีความเปราะบางในด้านเศรษฐกิจต่อผู้สูงอายุต่ำที่สุดในประเทศไทยครับ ภาคที่มีความเปราะบางในด้านที่อยู่อาศัยสูงที่สุดต่อผู้สูงอายุก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะเดียวกันภาคที่มีความเปราะบางต่ำที่สุดในด้านที่อยู่อาศัยต่อผู้สูงอายุก็คือภาคตะวันตกครับ ภาคที่มีความเปราะบางสูงสุดต่อผู้สูงอายุจากข้อมูลทั้ง 3 ด้านก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคที่มีความเปราะบางต่อผู้สูงอายุทั้ง 3 ด้านต่ำที่สุดก็คือภาคตะวันออกครับ
สสส.มีบทบาทในการสนับสนุนสุขภาวะของผู้สูงอายุนะคะ โดยสนับสนุน 2 เรื่องหลักก็คือเรื่องความรู้นโยบาย เรื่องที่2เนี่ยคือเป็นเรื่องกิจกรรมทางสังคม แล้วก็สุขภาพสำหรับตัวผู้สูงอายุเอง จะมีชุดความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกิดจากเราเนี่ยเป็นจำนวนมาก การทำให้สังคมได้เรียนรู้เรื่องการพลัดตกหกล้ม การดูแลสุขภาพ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เป็นชุดความรู้ในการดูแลสุขภาพที่สสส.สนับสนุนภาคีเครือข่าย และนำไปทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่สำคัญในระดับประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบำนาญผู้สูงอายุการจ้างงานที่เหมาะสมสำหรับช่วงวัยของผู้สูงอายุ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องกิจกรรม มีชมรมผู้สูงอายุมากกว่า 1,500 แห่งที่สสส.สนับสนุนกิจกรรมใน 4 มิติ ทั้งทางสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อมนะคะ กิจกรรมของทางยังแฮปปี้ที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยระลึกรู้ตัวว่าทำอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรที่ท่านชอบ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความสุข แล้วก็มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง การทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดี มีชีวิตยืนยาวอย่างมีสุขภาพดีคือหัวใจสำคัญค่ะ สามารถพึ่งพาตัวเองได้เดินทางไปไหนด้วยตัวเองได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การดูแลสุขภาพให้ดี ตั้งแต่อายุก่อน 40 เนี่ยเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาก เพราะ 40 เป็นช่วงเวลาของการเสื่อมถอย การเตรียมพร้อมทางสุขภาพ แล้วก็การออมเงินทางเศรษฐกิจ ล้วนแต่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีสุขภาพดีค่ะ
การที่ประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์นั้นน่ะไม่ได้เป็นแค่เรื่องพื้นที่เปราะบางเพียงอย่างเดียว แต่สามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นพื้นที่ที่เข้มแข็งได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวสู่การเป็นผู้สูงวัยที่จะไม่ไปเพิ่มภาระในด้านต่างๆ ให้กับประเทศ ก็เป็นสิ่งที่พวกเราประชาชนทั่วไปสามารถที่จะทำได้ เพื่อที่ทำให้การเป็นสังคมผู้สูงวัยในประเทศนั้น มีความเข้มแข็งได้ในอนาคต
ตอนนี้สสส.มีแคมเปญนะคะ สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 ต้องเตรียมความพร้อมทั้ง 4 มิตินะคะ การมีสุขภาพดีไม่ได้เป็นเรื่องโชคช่วยหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ การดูแลสุขภาพทางกายทางใจ เราเชื่อมั่นว่าก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ